สวัสดีนักเรียนห้องเต็มหนึ่งและผู้ปกครองทุกคนครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสัตว์และอาหารที่สัตว์ต่างๆรับประทานกันนะครับ ก่อนอื่นเลยวันนี้ครูจะมาสอนทั้งเรื่องสัตว์กินเนื้อและสัตว์กินพืชนะครับ เราไปเรียนรู้กันได้เลยนะครับ สัตว์กินพืช ตัวแรกเลยก็คือช้างนะครับ นักเรียนจะเห็นสิ่งที่ช้างรับประทานข้างในปากก็คืออ้อย และช้างก็ยังรับประทานทั้งกล้วย หรือผลไม้ชนิดต่างๆด้วยนะครับ ต่อไป กระต่าย กระต่ายนะครับ อาหารที่กระต่ายรับประทานที่นักเรียนได้เห็นก็คือแครอทนะครับ จะมีสีสันสวยงามนะครับ หรือว่าจะเป็นพืชผักผลไม้ต่างๆแครอท สัตว์ชนิดต่อไปนก อาหารที่นกรับประทานนะครับ ก็จะเป็นพวกเมล็ดพืชต่างๆนะครับ ภายในป่าต่อไปวัวนะครับ วัวก็จะรับประทานหญ้านะครับ ต่อไปเป็นสัตว์กินเนื้อนะครับ ก็จะเห็นเป็นสิงโตและเสือนะครับ ก็จะรับประทานเนื้อสัตว์ต่างๆนะครับ ที่อยู่ในป่านะครับ ต่อไปนะครับครูจะให้นักเรียนไปเรียนรู้กิจกรรมนะครับ เกี่ยวกับการจับคู่อาหารและสัตว์กับครูฝนได้เลยนะครับ ไปทำกิจกรรมกับครูฝนได้เลยครับ
สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆห้องเตรียมหนึ่งทุกท่านนะคะ วันนี้ครูฝนจะได้นำเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับการให้อาหารสัตว์นะคะ สัตว์ในหน่วยของสัตว์โลกน่ารักนะคะ ที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วนี่คือมีทั้งสัตว์ป่าและสัตว์เลี้ยงนะคะ วันนี้ครูฝนจะให้เด็กๆร่วมกันให้อาหารสัตว์ด้วยกันนะคะ อ่าเด็กๆเห็นไหมคะ สื่อที่เด็กๆได้กลับไปที่บ้านนะคะ จะเป็นรูปช้างนะคะ แล้วก็มีรูตรงกลางนะคะ เพราะเราจะให้อาหารช้างนะคะ ช้างของเราจะกินอะไรคะ อ้าว มีอ้อยนะคะ เห็นไหมคะครูฝนจะนำรูปอ้อยติดกับหลอดนะคะ เพื่อให้เด็กได้จับง่ายขึ้นนะคะ วิธีการทำนะคะ เด็กๆอลองมาทำด้วยกันนะคะ อ้าว เอาอ้อยใส่ตรงรูตรงกลาง นี่เห็นไหมคะ ครูฝนหยิบไปหนึ่งอันแล้วนะคะ เด็กๆนะคะ ช่วยกันและกับพ่อกับแม่นะคะ ใส่อ้อยให้ช้างนะคะ เพราะว่าช้างหิวนะคะ อาหารของช้างก็คืออ้อยนะคะ เด็กๆกับผู้ปกครองนะคะ ช่วยกันนะคะ ให้อาหารช้างนะคะ ให้เต็มเลยนะคะ อาจจะมีการ นับนะคะ เด็กๆก็ช่วยกันนับนะคะอัดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่านะคะเด็กๆทำด้วยนับด้วยนะคะเราจะได้ทั้ง การนับนะคะฝึกการออกเสียงนะคะแล้วก็ฝึกการใช้มือด้วยนะคะ สื่องานแรกนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วช้างนะคะต่อไปเด็กบางคนก็จะได้สัตว์คืออะไรเอ่ย นกฮูกนะคะ ครูฝนใช้แทนสัญลักษณ์สัตว์เลี้ยงนะคะนกฮูกนะคะนกเราจะกินอะไรเอ่ย นกของเรานะคะก็จะกินเม็ดพืชผักต่างๆนะคะครูฝนให้ โดยใช้เม็ดทานตะวันนะคะอาจจะมีชิ้นเล็กหน่อยนึง เราอาจจะใช้ช้อนนะคะเราจะมาฝึกด้วยกันโดยการใช้ช้อนตักเม็ดทานตะวันนะคะให้กับนกฮูกนะคะ อ่าเด็กๆลองทำนะคะเอามือจับช้อนขึ้นมาแล้วก็ใส่ตรงปากนกฮูกนะคะเห็นไหมคะนกฮูกหิวอ่าเราให้อาหาร อาหารของนกที่ชอบก็เป็นเม็ดต่างๆเม็ดข้าวเม็ดทานตะวันเม็ดธัญพืชต่างๆนะคะที่เราหาง่ายนะคะผู้ปกครองอาจจะใช้ เม็ดข้าวนะคะเม็ดข้าวที่บ้านก็ได้นะคะ ฝึกให้เด็กใช้จับช้อนนะคะตักให้อาหารตรงนี้นะคะช่วยกันตักให้มันเต็มเลยเด็กเห็นไหมคะครูฝนตักเม็ดทานตะวันให้กับนกฮูกนะคะ เด็กๆลองทำนะคะ กิจกรรมวันนี้นะคะหน่วยการหน่วยอาหารสัตว์ของเรานะคะโดยครูฝนให้เด็กๆไปทำที่บ้านมีการให้อาหารอะไรคะ ให้อาหารช้างนะคะ อ่าโดยเป็นรูปอ้อยนะคะ กิจกรรมที่สองคือ การให้อาหารกับนกฮูกนะคะนกของเราก็กินเม็ดทานตะวันนะคะเม็ดธัญพืชต่างๆนะคะ ผู้ปกครองและเด็กๆก็ช่วยกันนะคะ ให้อาหารแก่สัตว์นะคะโดยให้เด็กๆฝึกหยิบฝึกตักนะคะหน่วยการ สัตว์โลกน่ารักของเราโดยเรื่องการให้อาหารสัตว์ของเรานะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆก็จะ ชมคลิปต่อไปของเราได้นะคะวันนี้ครูฝนและครูโอขอจบเพียงแค่นี้นะคะแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ